หอมจริงๆ ว้าว ฉันได้เป็น impostor ละเฮ้
เอ๊ะ
เกมเริ่มแล้วต้องทำ quest ต้องทำ quest ต้องทำ quest เอออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ เจ้าหนู
สวัสดีครับพี่ชาย
หวัดดี ประยุทธ์อยู่ที่ไหน
เอ๊ะ
อยู่นี่ไง <laughs> ฉันมีความสุขนะที่เห็นเธอหัวเราะได้
เอาอีกเอาอีก
ฉันไม่อยากให้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ผ่านไปเลยนะ เอ้าว่าไง
ฉันไปก่อน
ไปก่อนนะ
บ๊ายบายเจ้า
นะคะ
พี่ชาย
ฉันน่าจะตามเขาไปหน่อย
จบแล้ว เอามีดไป แล้วฆ่ามันซะ
ทำไมรูดบัตรไม่ผ่านวะรูดบัตรไม่ผ่านเฮ้ยหัวร้อนแล้วนะเว้ยรูดบัตรไม่ผ่านเออดีดีดี
แต่ว่านะฉันยังไม่อยากทำเลยอะเปาฉันไม่กล้าน่ะ
ถ้าแกไม่ทำฉันจะฆ่ามัน
โอเคโอเคใจเย็น ฉันทำก็ได้
อ้า
เอ๊ะ
เอาเร็วมาช่วยกันหน่อยเร็ว
ทำไมเสียบไม่เข้าเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
เอ้ย
เฮ้เจ้าหนู
อะไรอยู่ในท่อเฮ้ย
ลงไปกินไอติมกับพี่ไหม ช่วยให้ผมไปแบบความไวสิ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ โผล่มาแบบจินนี่
เอ้ย
แล้วฆ่ามึงด้วยถุงมือตายได้หนู
อะไรนั่นมันถุงมือนี่วะเอ้ยเฮ้ยฉันกำลังจะหายไปอ่ะ
ใช่ ฉันรู้สึกแย่ ใช่ ฉันรู้สึกแซดมากๆฮะ ให้ฉันลองเหรอ
คุณคะ
ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
ไปสิ
จริงๆ ฉันทำไม่ได้
เร็วๆ ไปกัน
ฮะ
พี่ต้องลองนะ
อะไรนะ
พี่ต้อง
ใช่ มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของฉันก็ได้
ไม่จริงใช่ไหม
พี่ชาย
ไปกันเถอะหนีกัน
คุณแม่ห้าหูไปไหนนะ
ฉันว่าแล้วว่าเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันสักวัน ฉันไม่น่าเลย ใครกดนะ
กดทำไมอ่ะ
สีดำยันเลย
สีดำเหรอ พี่ชายพี่ชาย นี่ ดูนี่อ่านนี่ก่อนครับ
บอกว่าเฮ้ยใช่แน่
ไม่นี่ใช่
ประยุทธ์ลาออกด้วยมึง นั่นไงชัวร์แล้ว ใช่แน่ๆ
ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่เย
ว้าวสุดยอด้นะเป็นคนดีเพื่อนไอ้แบ็คของเรา
ฮ่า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  จะ อ้าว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 ไปไปไป
ไม่ฉันจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ เจ้านั่นมันจะต้องทำร้ายคนของฉัน ไม่ ฉันไม่ยอม ฉัน จะทำมัน ฆ่ามันเลย
เฮ้ยแกระวังเฮ้ยจับมันไว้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 เอ้ย
อย่า จำอะไรปล่อยฉันนะปล่อยไป
เฮ้ยไม่เอ้ย
อย่ามายุ่ง ฉันจะไปช่วยคนของฉันเท่านั้น
แกฆ่าที่นี่
อีกินปากไม่ใช่เรื่องตลกก็เนี่ย อย่าเข้ามาใกล้คนของฉันนะไอ้ตัวประหลาดแก ออกไปซะ เป็นไรไหม นั่นมัน คันโยก
ไม่ปล่อยให้แกทำหรอกนะ
ไม่อย่า ไม่จะถึงไม่
นี่เลย <laughs>
แก ฉันจะฆ่าแก
ไม่นะ
ไม่นะ
ยังไงดี
สวิตช์เหรอ เดี๋ยวหนูไปกดเอง ไม่เจ้าหนูไม่
ไอ้หนู
เจ้าหนูอย่า พี่ชาพี่สีแดง
มันจบแล้วบาว ลาก่อน
ฉันไม่ปล่อยฉันจะพาแกไปด้วย
ปล่อยฉันนะบาว แก ต้องปล่อยฉันฉัน
แกต้องมากับฉัน
จะอยู่ที่นี่
พี่สีดำครับ
ฉันไม่ปล่อย
มือฉันไว้
ไม่ปล่อย ฉันจะอยู่กับ
ไม่นะ
คนนั้น ฉันจะอยู่กับเธอ
พี่สีดำพี่อย่าไป
ไม่
ไม่นะ
อย่า
ไม่พี่สีดำ
ไม่
ไม่
เออ
ไม่จริง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ไหม
สีฟ้าใช่ฉันก็ไม่เป็นไรสีเขียว
ลาก่อนนะคะ
ฮะนั่นมันมงกุฎของพี่สีดำนี่
หวังว่าจะได้เจอเธออีกนะเจ้าหนู ลาก่อน
ฮ่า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 
สวัสดีครับผมเองนะครับโคโดคุซีโร่นะครับสวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนั้นเลยนะครับที่เข้ามาดูพอดีผมมีคนพากย์4คนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมพากย์กันด้วยนะครับก็สำหรับ ต้นฉบับคลิปอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ช่องไว้บนขวามือนะครับ ช่องคนทำ animations นะครับสุดยอดเลยนะครับผมชอบมาก ก็เลยเอามาพากย์ครับก็ พูดง่ายๆก็ตามกระแส นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมลืมเลยครับลืมไปเลย น้องสาวผมที่มาพากย์เสียงด้วยนะครับ มีอะไรจะบอกนะครับผมก็ฝากช่องน้องเขาไว้เลยนะครับ ก็ไม่ใช่น้องสาวแท้หรอกนะครับก็ เชิญชมคลิปครับ
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อินได้ทำการกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปพากย์ของอีกช่องหนึ่งนะครับผม เบื้องหลังเนี่ยเดี๋ยวอินจะเอาไปลงช่องอินอีกทีนึงนะคะ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะ มีปัญหากับโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็ตามอินจะ สามารถทำคลิปได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องนี้อินไม่ใช่เป็นของอินนะคะ เป็นของคนอื่นนะคะผม ซึ่งโทรศัพท์เครื่องเก่าของอินเนี่ย มันมีปัญหานิดหน่อยนะคะผม แต่ก็ไม่เป็นไร อินนะคะจะพยายามนะคะทำคลิปเพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้ดูอินได้ติดตามอินอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ แล้วก็นะคะขอขอบคุณนะคะ ที่ ให้อินนะคะมา พากย์ด้วยนะคะ ถึงแม้จะพากย์แบบลวกๆก็เถอะนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แบ๊
คำคมผมอาจจะบ่เสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนา ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นา ถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตา มีแต่อายสิพาน้องไปไถนา ไปหาสมองแล้วไปหาจับปลา